นี่คือบรรยากาศการเดินทางจากฝั่งอำเภอดอนสักเข้ามาที่เกาะสมุยนะคะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนำรถยนต์ส่วนตัวเดินทางมาท่องเที่ยวกันมากขึ้นค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยบางส่วนที่ไม่ได้นำรถยนต์มาเองต่างก็ลากกระเป๋าสัมภาระออกมาจากช่องทางผู้โดยสารขาเข้าเกาะสมุยกันจำนวนมาก ในช่วงวันหยุดยาวก็จะได้เห็นภาพแบบนี้กันนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการรถโดยสารต่างก็มารอนักท่องเที่ยว เรียกใช้บริการรถสาธารณะ ไปส่งยังที่พักของแต่ละคนนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เกาะสมุยคอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย บรรยากาศการเดินทางออกจากเกาะสมุยเพื่อลงเรือเฟอร์รี่ข้ามไปยังแผ่นดินใหญ่ฝั่งอำเภอดอนสัก พบปริมาณรถยนต์ที่ซื้อตั๋วไว้แล้วนำรถมารอเดินทางออกจากเกาะสมุย บรรยากาศการเดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่ในช่วงนี้จึงเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะหลังจากที่สภาพอากาศคลื่นลมในทะเลเริ่มที่จะเงียบสงบ สำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าในช่วงวันหยุดยาวโดยเฉพาะอย่างเกาะพะงัน ค่ำคืนวันพรุ่งนี้ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยก็จะมีการจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นวันศุกร์พอดีพอดีด้วยก็เลยทำให้ห้องพักบริเวณชายหาดริ้นตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงัน ห้องพักถูกจองเกือบเต็มแล้วค่ะก็คาดการณ์กันว่าในช่วงวันหยุดยาวการท่องเที่ยวของทั้งสามเกาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีเม็ดเงินสะพัดเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาทเลยค่ะ
ครับก็คือรอดูช่วงจังหวะด้วยถ้าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเรามาตรงกับช่วงที่ จัด full moon party ที่เกาะพะงันก็คนจะคึกคักแบบนี้ครับชาวต่างชาตินี่คือชอบเลยแล้วก็สัญลักษณ์นี่ก็ต้องเป็นเสื้อแบบสีสะท้อนแสงสีส้ม